สุริยนต์
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุแค่ 13 ปีเอง ชื่อน้องต้นข้าวสุปรียา
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะกับภารกิจที่ไม่ธรรมดาเลย คือการบันทึกเสียงเพลงอาลัยพระพันปีหลวง
ครับ เรื่องราวนี้เรามีข้อมูลมาจากไหนบ้างครับ
หลักๆก็มาจากบทความเรื่องต้นข้าวสุปรียา บันทึกเพลงอาลัยพระพันปีหลวงค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเสริมจากโพสต์ของอาจารย์วิธ ธนวรรธน์ ซึ่งท่านก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย
อ๋อครับ วันนี้เราก็จะมาลองดูกันว่าเบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไง ความตั้งใจของน้องเขา แล้วก็ความหมายของเพลงของการกระทำครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ซึ่งมันมีจุดที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ คือเหตุการณ์ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 วันนั้นมันมีอะไรที่พิเศษอยู่
พิเศษยังไงล่ะครับ
คือวันนั้นนะคะ น้องต้นข้าวเขาเพิ่งเสร็จงานใหญ่มากๆ คืองานคอนเสิร์ต A Fair อร่อยเกรด A by A สุภชัย ที่แฟชั่นไอซ์แลนด์
อ๋อ งานนั้นคนเยอะมากเลยนี่ครับ น่าจะเหนื่อยน่าดูเลยโดยเฉพาะเด็กอายุ 13
ใช่ค่ะ คนเยอะมาก แล้วก็นึกภาพออกเลยว่าต้องใช้พลังงานเยอะแน่ ๆ ค่ะ ปกติพอเสร็จงานใหญ่แบบนี้ ศิลปินส่วนใหญ่ก็คงอยากกลับไปพักผ่อนแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ กลับบ้านนอนเลย
แต่น้องต้นข้าวนี่ใช่ค่ะ พอคอนเสิร์ตเลิกปุ๊บน้องเดินทางไปสตูดิโอต่อทันทีเลย
หาไปสตูดิโอต่อเลยเหรอครับ ตอนนั้นก็น่าจะค่ำแล้วนะ ไปทำไมครับ ซ้อมเพลงใหม่เหรอ
ไม่ใช่ซ้อมธรรมดาค่ะ แต่เป็นภารกิจที่แบบว่าสำคัญมากๆ ก็คือไปบันทึกเสียงถวายแด่พระพันปีหลวงสำหรับเพลงอาลัยพระพันปีหลวงโดยเฉพาะเลยค่ะ
โห แสดงว่าเพลงนี้ต้องมีความหมายมากๆ แล้วการไปอัดเสียงครั้งนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่เป็นความตั้งใจจริง
ถูกต้องค่ะ การตัดสินใจไปทันทีทั้งที่เหนื่อยๆเนี่ยมันบอกอะไรได้เยอะเลยค่ะ ถึงความมุ่งมั่นของน้องเขา
ๆ กลับมาที่วันนั้นพอตัดสินใจไปสตูดิโอทันทีเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ ใครรออยู่บ้าง
ไม่ใช่แค่ทีมงานปกติทั่วไปนะคะ บรรยากาศค่อนข้างพิเศษเลย เพราะว่ามีบุคคลสำคัญในวงการลูกทุ่งหลายท่านมารอตัวกันอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเรื่องนี้เป็นที่รับรู้ในวงกว้างพอสมควร ใครบ้างครับที่มาวันนั้น
ก็มีอาจารย์ณกร ชูรักษ์เจ้าของสตูดิโออันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือครูป๊อตวิไลพนม ท่านเป็นนายกสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยในตอนนั้นนะคะ ท่านมาคุณร้องให้น้องด้วยตัวเองเลย
นายกสมาคมมาคุมร้องเองเลย ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ แสดงว่าโปรเจกต์นี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะสำคัญมากๆ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีครูเพลงดังๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ในสมาคมอีกหลายท่านเลย สละเวลามาร่วมให้กำลังใจน้องต้นข้าวด้วย
อือหือการรวมตัวของครูเพลงระดับนี้ มันทำให้น้องกดดันไหมครับ หรือว่ายิ่งเป็นกำลังใจ
ข้อมูลไม่ได้บอกเรื่องกดดันนะคะ แต่จะเน้นไปทางบรรยากาศอบอุ่น ให้กำลังใจมากกว่า ซึ่งอาจารย์วิธ ธนวรรธน์ท่านก็เล่าภาพน้องต้นข้าววันนั้นไว้ชัดเจนเหมือนกัน
เป็นภาพแบบไหนครับ น้องเพิ่งลงจากเวทีคอนเสิร์ตมาเลยนะ
เป็นภาพที่เรียบง่ายมากค่ะ น้องใส่เสื้อยืดสีขาว ทับด้วยเสื้อเชิ้ตขาวอีกตัว ผมสั้นๆ หน้าสดเลยไม่ได้แต่งหน้า แต่สิ่งที่อาจารย์วิทย์เน้นคือ แววตาที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาที่ฉายออกมาจากข้างใน
ภาพมันดูขัดกับศิลปินบนเวทีเหมือนกันนะครับ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
อาจจะบอกว่าน้องมาด้วยใจจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้มาในฐานะศิลปินที่ต้องเป๊ะ ต้องสวย แต่มาแบบคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีศรัทธา มีความตั้งใจจริง ๆ ไม่ปรุงแต่งเลย
เป็นภาพที่ เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะครับ แล้วพอเริ่มอัดเสียงเพลงอาลัยพระพันปีหลวงจริง ๆ เสียงร้องน้องเป็นไงบ้างครับ
เสียงร้องมีข้อมูลบอกว่า ใส นุ่มลึกค่ะ แล้วที่สำคัญคือ เปี่ยมด้วยอารมณ์ศรัทธาอย่างแท้จริง
คำว่าเปี่ยมด้วยอารมณ์ศรัทธานี้น่าสนใจ มันต่างจากการร้องเพราะๆทั่วไปยังไงครับ
คือมันไม่ใช่แค่ร้องให้ถูกโน้ตถูกคีย์นะคะ แต่มันคือการส่งความรู้สึกจากข้างในออกมา ทั้งความเคารพ ความอาลัย ใส่ลงไปในทุกคำร้องเลย
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็เน้นว่ามันไม่ใช่แค่คำร้อง แต่คือความรู้สึกที่ลึกกว่านั้น
ใช่ค่ะ บอกชัดเลยว่ามันคือ ความกตัญญูจากหัวใจเด็ก 13 คนนี้จริง ๆ เป็นความรู้สึกแท้ ๆ ที่ส่งผ่านเพลงไม่ใช่การแสดงค่ะ
การจะถ่ายทอดอารมณ์ลึกซึ้งจริงใจขนาดนั้นได้ โดยเฉพาะตอนอายุ 13 แล้วก็น่าจะเหนื่อยมากๆด้วย มันต้องใช้พลังใจเยอะมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดที่น่าทึ่งมาก เรื่องความทุ่มเท ความมุ่งมั่นของน้องวันนั้น ลองไล่ตารางเวลากันอีกทีนะคะ
ครับ วันนั้นมีอะไรบ้างนะ
ตอนเช้าไปโรงเรียนปกติเลยค่ะ ตอนเย็นก็ไปคอนเสิร์ตใหญ่ที่แฟชั่นไอซ์แลนด์ ใช้เวลาเตรียมตัวเดินทางแสดงอีก พอคอนเสิร์ตเลิกก็ไม่ได้พักนะคะ
ครับ
เดินทางต่อไปสตูดิโอนะทันที
โอ้โห แค่ฟังตารางก็เหนื่อยแทนแล้ว เดินทางแสดงเจอคนแล้วยังต้องไปทำงานต่ออีก
ใช่ค่ะ เหนื่อยแน่ ๆ แต่ที่อาจารย์วิธ ธนวรรธน์เล่าไว้คือน้องต้นข้าว ไม่แสดงอาการอ่อนล้าหรือบ่นอะไรออกมาเลยสักคำก็ไม่มี
ไม่บ่นเลยเหรอครับ ทั้งที่น่าจะเหนื่อยมาก
ค่ะ อาจารย์วิทย์เล่าอีกว่าพอมาถึงห้องอัดประมาณ2 ทุ่ม ก็ไม่ได้ขอนั่งพักหรือกินอะไรรองท้องก่อนเลยนะคะ เริ่มซ้อมเพลงทันที
ๆ อือหือ ตั้งใจมากจริง ๆ
ค่ะ แสดงว่าพร้อมมากอยากจะทำภารกิจนี้ให้เสร็จ
แล้วผลการซ้อม การอัดเสียงเป็นไงบ้างครับ สภาพร่างกายแบบนั้น
อาจารย์วิทย์บอกว่าน้องตั้งใจทำเต็มที่มากๆ แล้วผลงานก็ออกมาดีมากด้วยค่ะ แสดงว่าพลังใจนี่มันเหนือกว่าความเหนื่อยจริง
สุดยอดครับ แล้วพออัดเสร็จภารกิจวันนั้นจบเลยไหมครับ พักผ่อนได้หรือยัง
ยังค่ะ อาจารย์วิทย์เล่าว่าพออัดเสร็จน้องต้องรีบกลับบ้านทันทีเลย ไม่ได้มีเวลาพักหรือฉลองอะไรที่สตูดิโอ เพราะว่าวันรุ่งขึ้นน้องต้องตื่นไปโรงเรียนแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห นี่คือความรับผิดชอบที่แบบสุดยอดมาก ทำทุกหน้าที่เลยเป็นทั้งนักเรียน เป็นทั้งศิลปิน แล้วก็ทำภารกิจพิเศษนี้อีก
ใช่ค่ะ มันน่าทึ่งมากทั้งการจัดการเวลา พลังงาน ความรับผิดชอบหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน มันเกินวัยจริง ๆ ค่ะ
มันทำให้เห็นชัดเลยนะครับว่าความเหนื่อยเนี่ยทำอะไรความตั้งใจของน้องไม่ได้เลย พลังใจล้วนๆ
ใช่ค่ะ พลังใจเป็นตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ
แล้วตอนที่อัดเสร็จผู้ใหญ่ครูเพลงที่อยู่ในห้องอัดวันนั้น ท่านมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับ พอได้ฟังผลงานที่น้องทุ่มเททำออกมา
หลังจากเสียงเพลงสุดท้ายจบลงนะคะ ข้อมูลบอกว่าทุกคนในห้องอัด ปรบมือให้น้องต้นข้าวพร้อมกันเลยค่ะ บรรยากาศอบอุ่นมาก
เป็นเสียงปรบมือที่มีความหมายมากแน่ๆ ไม่ใช่แค่ชมว่าร้องเพราะ
แน่นอนค่ะ มันคือความทึ่ง ความชื่นชมในความตั้งใจ ความสามารถ แล้วก็หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเด็กคนนี้ บรรยากาศตอนนั้นบอกว่ามีแต่รอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ ทุกคนรับรู้ได้ถึงความพิเศษตรงนั้น
วินาทีนั้นน้องต้นข้าวคงไม่ใช่แค่เด็ก 13 ในสายตาผู้ใหญ่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลถึงกับบอกว่า วินาทีนั้นน้องกลายเป็นศิลปินผู้ถวายเสียงด้วยหัวใจอย่างแท้จริงเลย การกระทำมันพิสูจน์แล้ว
พอเรามองย้อนไปถึงความทุ่มเททั้งหมด ทั้งเหนื่อยทั้งสละเวลาพักผ่อน อะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังจริงๆครับที่ทำให้น้องทำได้ขนาดนี้
ข้อมูลระบุชัดเจนค่ะว่าไม่ใช่เรื่องชื่อเสียง ไม่ใช่เรื่องเงินทองหรือรางวัลอะไรเลย
ถ้าไม่ใช่พวกนั้นแล้วคืออะไรครับ
สิ่งที่ขับเคลื่อนน้องก็คือความรักที่เธอมีต่อแผ่นดินและสถาบันค่ะ เป็นแรงจูงใจที่มาจากข้างในจริง ๆ เป็นพลังที่บริสุทธิ์มาก ๆ ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งทำสิ่งที่น่าทึ่งแบบนี้ได้
ความรักต่อแผ่นดินและสถาบันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับและการแสดงออกผ่านเสียงเพลงก็เป็นวิธีที่งดงามเหมาะกับน้องเขามาก
ใช่ค่ะ เป็นการใช้พรสวรรค์ของตัวเองแสดงความรู้สึกที่สำคัญออกมา
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเหมือนข้อมูลจะมีการเปรียบเทียบอ้างอิงถึงจุดเริ่มต้นของน้องด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีการเปรียบเทียบว่าจากเด็กบ้านนอกที่ร้องเปิดหมวกหน้าตลาด เพื่อให้เห็นภาพจุดเริ่มต้นที่อาจจะไม่ได้ง่ายไม่ได้สบาย ต้องสู้ ต้องพยายาม
การเปรียบเทียบนี้มันช่วยเน้นความสำเร็จปัจจุบันยังไงครับ
มันทำให้เห็นการเดินทางที่น่าทึ่งค่ะ จากเด็กเปิดหมวกหน้าตลาดวันนั้น มาถึงวันที่ได้ร้องเพลงถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านบทเพลงอาลัยพระพันปีหลวง ในสตูดิโอที่มีครูเพลงระดับประเทศมาดูแล
เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความสามารถความพยายามแล้วก็โอกาสด้วยนะครับ พอเทียบแบบนี้ยิ่งเห็นคุณค่าของสิ่งที่น้องทำวันนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วในบทความก็สรุปไว้น่าสนใจมากเกี่ยวกับคุณค่าของการได้ร้องเพลงถวายครั้งนี้
สรุปว่ายังไงครับ
สรุปว่าการที่น้องได้ร้องเพลงถวายครั้งนี้ ถือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าเหรียญทองใด ๆ ในโลกใบนี้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ มันเป็นการย้ำว่าคุณค่าจริง ๆ มันวัดกันที่ใจ ความภูมิใจเกียรติที่ได้รับ ไม่ใช่วัตถุภายนอกเลย
ฟังมาทั้งหมดนี้ผมทึ่งในตัวน้องต้นข้าวสุปรียามากๆเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องร้องเพลงนะ แต่คือความคิดความมุ่งมั่น ความรับผิดชอบ แล้วก็หัวใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญูความจงรักภักดีจริงๆ
ค่ะ ถ้าจะสรุปแก่นของเรื่องนี้ การบันทึกเสียงเพลงอาลัยพระพันปีหลวง วันนั้นมันคือภาพสะท้อนความทุ่มเทอย่างที่สุด แม้จะเหนื่อยจากหลายอย่างทั้งเรียนทั้งคอนเสิร์ต แต่น้องก็แสดงเห็นถึงความตั้งใจจริง หัวใจที่แน่วแน่มากๆ ที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ครับ การกระทำของน้องมันเลยเป็นมากกว่าแค่การอัดเพลง แต่มันคือการแสดงออกถึงความรักความผูกพันต่อสถาบัน ผ่านสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด คือเสียงเพลง
และก็เป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจให้เห็นว่า เยาวชนคนหนึ่งก็ใช้ความสามารถของตัวเองทำสิ่งที่มีความหมาย มีคุณค่าได้ เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมในแบบของตัวเอง
เรื่องนี้ทำให้เราเห็นพลังข้างในตัวคนนะครับ พลังของความศรัทธา ความตั้งใจจริง มันผลักดันให้เราโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มีความหมายได้จริงๆ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามให้เรากลับไปคิดต่อได้นะคะว่า ในชีวิตเราเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เรายึดถือ เป็นแรงผลักดันสำคัญ แล้วเราจะเอาพลังจากความเชื่อ ความศรัทธา หรือความรักในสิ่งนั้น มาเปลี่ยนเป็นการกระทำที่สร้างสรรค์ มีความหมายในแบบของเราได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ การแสดงออกถึงสิ่งดีๆ มันมีได้หลายรูปแบบจริง ๆ ค่ะ
เป็นมุมมองชวนคิดที่ดีมากครับ สำหรับการเจาะลึกเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียา กับเพลงอาลัยพระพันปีหลวงวันนี้ ได้เห็นภาพความทุ่มเท ความตั้งใจ และหัวใจที่น่าประทับใจจริงๆ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและมุมมองวันนี้
ยินดีค่ะ